ป๊าดพี่น้องจับยวนงาไม้เต็มเลยหลายคักหลายเนี่ย ป๊าด สมันผลไม้อร่อยเนาะ
ม่วงเนาะก็เลยหลาย เป็นบักม่วง
แม่นเหมือนได้ดำๆน่ะน้อยๆสวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้เพิ่นสิพามางุ้มหอยเนาะค่ะพี่น้องสิพามางุ้มหม่องใดที่จ้าหม่องเก่าเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะหม่องหนองเก่าค่ะสิมาหาหอยขมหอยจูบได้ปูได้ปลาเอาเมื่อจ้าพี่น้องค่ะไป หาน้ำกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สิหมานบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะหม่องสาหม่องนี่ล่ะจ้าหม่องหนองเนาะค่ะเนาะมันเป็นหนองค่ะคนหาหลายหลายพี่น้องคนหาเต็มอยู่ค่ะพุ่นอยู่โซนทางทางพุ่นก็มีเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าสิมาจอดนอนพักในโฮมนี่เต็มเลยค่ะ เนาะ ไปก่อนค่ะสิย่างขวม ห้วยขวมหนองไปก่อนค่ะอันนี้ก็อยู่กลางอัน หนองเด้อค่ะนี่แต่ว่ามันหันน้ำน้ำมันบกเนาะค่ะเนาะ พูนคนเขาเจ้าหาอยู่ทางพุ่นหลายอยู่ค่ะ พุ่นเต็มอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนมาน้ำมันก็บ่บกปานนี้เด้จ้านี่บัดนี้น้ำบกแห้งคักแล้ว
กล้านั่ง กล้านั่งได้วะ เย็น เย็นเกินไป มีแต่ห้อยตีน
เอาอันตะแกรงพัดลมสอนเอา
นั่นดิ
ได้บ่
ก้อนหิน หนาว
อันนั้นอันอันรอบก่อนที่เขามาหาอยู่นี่ค่ะอันที่น้ำหลายๆเนาะค่ะเนาะบัดนี้บกเมิดแล้ว ได้บ่
ไงดอกมีหอยไส้
ฮะ
เป็นหอยไส้
ได้ได้ไปได้กำลังได้นี่เนาะ อันนี้น้ำน้ำมันบกแห้งแล้วเนาะกำลังมากำลังได้เนี่ยเด้หน่วยหนึ่ง นี่เด้นี่เด้ นี่เด้หน่วยหนึ่งนี่ว่างอยู่นี่ น้ำน้ำน้ำ นี่เด้พี่น้องนี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่ง
นี่นั่นล่ะ
หน่วยนี่หน่อย
ไม่เห็นหงเนี่ยใส่แว่นตาเอามันล่ะ ไม่ได้เห็นหง
ได้ปะเอามาจมน้ำปลาโป่งต้นโป่งต้นนั้นนี่เนาะ ต้นนั้นผักตบชวาเอาอัน เอาฝาพัดลมแล้วก็จมเอา
หอยหน่อย
ยืนอยู่กลางหนองเลยได้อจ้านี่ กลางหนองเลยเนาะค่ะเนาะน้ำมันบกค่ะพี่น้องน้ำมันบกมันก็เลยอันได้ลงมากลางๆได้เนาะค่ะ
ตัวนั้นหน่วยใหญ่
เกาะน้ำใบเต็มเลย ก็ก็อยู่ในใบตาลติ
อืมใบบักข้อ ใบบักข้อ
ใส่เบิ้งได้หลายปานใด เออโอ้ได้หลายแล้ว มาหาอยู่อั่นอั่นหนองเก่าเฮาล่ะจ้า
นี่ นี่ นี่หอยเชอรี่
สายสายหอยเชอรี่ มาเด้อจ้ามางุ้มหอยเด้อ
ตัวอะไรเหยียบน้ำ เหยียบน้ำเต็มตีนเลย
น้ำมิแต่น้ำมันยาลาบ น้ำมันยาลาบก็หลายหลาย ใครอยู่มื้อนี้อากาศมันร้อน ถ้าบ่ร้อนนี่โอ้ยจักสิงุมได้บ่ได้ มีฮอดปิงเด้พี่น้องนี่
โอ้ย
ปิงหลายคือหยังนี่ น้ำมันก็บกน้ำน้ำมันบกหลายเติบแล้วเนาะแต่ว่าหอยหลายหลาย หอยอันนั้นมันแหมหอยที่มันตายแล้วแหมมันสิบาด สิบาดขาเนาะ
บาดไปแล้วล่ะต้องระวัง บาดไปแล้ว
น้ำมันบ่เลิกเด้ค่ะย่างสามารถย่างได้เลย นี่เดี๋ยวหน่วยหนึ่ง อืมพี่น้อง สามารถงุ้มได้เลยเด้
ได้เฉย
ได้เสยแล้ว
เคยดูมือเนาะ
ทั้งทายไปน้ำทั้งงุ้มไปน้ำเลยพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้มันหน่วยเนา เนี่ยมันจับลูกมันเนี่ยจับจับเต็มอยู่เด้นี่ ลูกหลายหลายลูกเต็มเลยเด้ มึง ลูกมันจับอยู่น้ำมันปลาโป่งแหม บักหลายหนึ่งเด้ค่ะนี่
นี่เด็ก
คุณน่ะ คุณน่ะเห็นบ่พี่น้อง ขนาดอันเบิ้งเบิ้งเห็นบ่ เต็มอยู่เด้นี่ขนาดงุ้มมือเดียวเด้นี่เบิ้งแน่ เบิ้งแน่ คุณน่ะ มันจับอยู่น้ำมันหากหากผักบุ้งแหม
เอาขามไปหยัง
นี่มันจับอยู่น้ำหากผักบุ้งก็ได้ทีละสามสี่หน่วยหาหกหน่วยมันก็ได้หลายมันก็ได้เต็มหม้อเองเด้จ้ะนี่ พี่เห็นบ่ นี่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 พี่น้องเห็นนะเห็นนะ นี่ พุ่นน่ะ เดี๋ยวใส่เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ดึงอันโป้งขึ้นก่อนค่ะดึงโป้งขึ้นแล้วมันจะอยู่ในไตอันไตปลาโป้งไตปลาผักบุ้งแม่เต็มเลยเด้
ปลาโพง
พี่น้องเด้อใส่เบิ้งเด้อ เห็นบ่จ้ะ
เยเจ็ด
โอ้เห็นบ่ จ้าเห็นบ่นี่ค่ะ แต่มันหน่วยมันหน่อยเนาะหน่วยมันหน่อยเลิกเลิกอันนี้เอาเลิกกัน เลิกกันผักบุ้งเอานี่นี่ อืมหลายเติบอยู่ อืม อันนี้ลูกมันลูกกันบักหอย บักหอยเชอรี่อันนี้ลูกลูกบักหอยเชอรี่ ยางมาอีกฝั่งทางหนึ่งก่อนค่ะพูนแต่เก่าเขาอยู่ฝั่งทางนั้นเนาะเอารถจอดเลยพูนค่ะ ยางออกมาฝั่งทางนี้กันเนาะ ค่อยเอาดากไหลลงไปจะไปดึงต้นไผ่มันสิบาดมือ มันเป็นฟังสั้นเลยนี่ฟังมันสั้นแห้งโพด นั่งลงนั่งลง จะไปเดี๋ยวมันเหยียบมันนั่นได้เหยียบน้ำดิ
ไปจังได
ลงฟังมาท่านใดอยู่ งาไม่หลาย
คุณอ่ะ
ค่อยๆมันนั่นหนามมันนั่นนี่หลาย
พี่มีหอดลูกมัน หน้าไม่หลาย
ได้อันเทละอันจังหน่วยแม่
แปด
เทละจังหน่วย ที่สี่หาหน่วยสี่หาหน่วยก็ถือว่าได้หลายเติบด้วยค่ะ
ยามามันเหล็ก
สี่หาหน่วยเนาะ
กัด มันหนีบ
ทั้งหาทั้งงุ้มทั้งเด่นแล้ว
งาใหม่ งาใหม่เต็มอยู่
มาหาหอยน้ำกันได้จ้าได้หลายหลายพี่น้องหอยจูบหอยขมหอยอัน อันเชอรี่
นี่ของทำไม
ป๊า ด ป๊าดพี่น้องจับอยวนงาไม้เต็มเลยหลายคักหลายเนี่ย ป๊าด สมันผลไม้อร่อยเนาะ
ม่วงเนาะกันเลยหลาย เป็นบักม่วง
แม่นเหมือนได้ดำๆน่ะน้อยๆดำๆจับเต็มเลยน่ะน่ะ น่ะ พุ่นน่ะสั่นแม่แล้วสั่นใส่อันอัน อันตะแกรงพัดลม เอาตะแกรงพัดลมห่างมาเฮ็ดแนวงุ้มหอย จะเห็นว่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นั่นจับเต็มอยู่นั่นมีแต่บักหอยเด้นั่น
บักเล็บแมวมันบักหอย
งานนั่นแม่นหมดเด้พี่น้องมันแม่นบักหอยหมดเลยเด้นั่นน่ะ
พี่เก็บเอาเบิด พี่เก็บเอา
รูดออกเบิดเลยบ่
อืม
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นตุ่มเป็นตุ่มอย่างมีแต่อันบักหอย
แม่นเบิดเลยน่ะ
ใกล้เต็มหม้อแล้วแม่นบ่ ลมลมเริ่มมาแล้วลมเริ่มเย็นๆมาแล้ว เกือบเต็มหม้อแล้ว โป่งตัวอันโป่งตัวนั้นมันก็ไหลไหลไหลมาเรื่อยเด้เนี่ยโป่งนั่นเห็นบ่ โป่งมันไหลมาแต่ฝั่งทางนั้นมันไหลมามันก็ไปถอนแต่ฝั่งทางพุ่น
กูสิฮู้ว่ามึงเป็นคนคนกูสิ เฮ็ดหัวสิลม มันกำลังสิได้
เขาเจ้ากำลังมาอั่นพากันมาหว่านมาหว่านแหเต็มหนองเลยเด้ พุ่นน่ะค่ะเห็นบ่ ก็สิมีรถเขามาจอดพักผ่อนพู้นจอดพักทางพุ่น มีรถเขาเจ้ามาจอดนำฝั่งนี่เต็มเลยเด้ค่ะคนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบคนได้อยู่เด้นี่ ฝั่งอยู่ทางพู้นก็มีพุ่นพุ่นเห็นบ่ ฝั่งทางพู้นหม้องข้ามน้ำไปทางพุ่น เขาเจ้าก็มาหาปลาแหม หลายหลายเด้หนองนี่
โอ้งาไม่
จ้าเฮาก็มาให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะของอีสานบ้านนอกบ้านนาของเฮาเนาะจ้าเนาะให้มาเบิ่งวิธีการหาหอยหาปูหาปลาไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะถ้าเหลือจากกินเฮาก็เอาขายเนาะค่ะ
หาหอยแล้วแม่ได้หลายหอยหลายเดี๋ยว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 สิคิดให้เบิ่ง หลายกี่หยังนี่ เดี๋ยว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 หนาวจะหนาวนี่เดี๋ยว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  บุญ
ใส่เบิ่ง
บุญ
โอ้ได้หลายอยู่เอาอันนั้นสอนเอาเอาอันตะแกรงพัดลมห่างของเฮามาสอนเอา
นี่ก็หอยอัน หอยหอยแข้งก็มี
หอยแครงแบบใดเดี๋ยวนี้
หอยอันลายน้อยนะ
โอ้หอยลายน้อย
เออ
โอ้ยนั่นแหละว่าหอยแครงเนาะ
เขาเอิ้นหอยผัดดี
หอยอันลายน้อยหอยทรายเห็นบ่
บ่ หอยลายหอยสบนกแหม
โอ้หอยซบนกหอยลายๆหอยทราย
หอยคัดน่ะ
อ๋อ
นี่ได้แล้วหอยกะหรี่นี่เอา เอา
สอนขี้ตมขึ้นมาแล้วก็ฮ่อนๆเอา
หมาอึ่งเลย ยังไม่ถึงที่จมเลย
ใจ ใจติ๊กเบิ่งเบิ่ง
ค่ำอยู่
ก้อนหินหลายหลายเด้อ
นี่เด้หนีบละหนีบละหนีบหน่อย กูอันนี้จอย บ่เอา เบิ่งบ่ได้ใส่หลาบ่ได้เอาหอยใส่ของหลาจักเที่ยละใส่แต่หม้อมีเนียม
สิเต็มหม้อแล้วจะได้ไปทางใหม่แล้ว
เนี่ยแล้ว
จะได้กลับบ้านแล้วค่ะพอแล้วจ้าซ้ำนี่
รุ่นกันมาใหม่ใจเย็นๆสองคนตามมา
มันหนาวแห้งอะเนาะ
เออมันหนาว
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะกลับบ้านก็จ้าพูนั่นยากับหลานหามนั่นหามบอกหอยไปแล้วจ้า